หลังจากปาดได้แล้วเนี่ยเขาก็พยายามจะ ให้รถจอดนะครับ ก็คือตรงนี้ก็ปาดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าผมเห็นว่ารถทางซ้ายมันไม่มีนะครับ ก็เลย ขับเบี่ยงซ้ายแล้วก็แซงออกไปนะครับ ตรงนี้จะมีรถสองคันนะครับ ที่เลี้ยวเข้าซอยนะครับ ก็คือเป็นรถใหญ่คันหนึ่งแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยเขากลับรถนะครับ เพราะว่าผมมองดูที่กระจกมองหลังอยู่นะ จะเห็นว่าเขาจอดนะครับ ไม่ได้ขับตามแล้วนะครับ แล้วเขาก็ขับกลับรถนะ ลองดูที่เมาส์ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะเลี้ยวเข้าไปที่ ซอยนี้นะครับ ซอย ซอยสิบนะครับ น่าจะเป็นซอยสิบนะครับ เนี่ยเลี้ยวเข้าซอยไปนะครับ พอเวลาที่เลี้ยวเข้าไปนะครับ เขาก็ ไปเบรกนะครับ แล้วก็จอดทางซ้ายมือนะครับ ผมไปได้ภาพมาจากกล้องวงจรปิดภายในซอยนะครับ บริเวณเกือบกลางๆซอยนะครับ ฉายมาที่หน้าปากซอยนะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็นเวลาก่อนที่ รถใหญ่แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับ จะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับ